กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองสำหรับ EP นี้นะครับผมจะมารีวิว เข็มกลัดดาบพิฆาตอสูรนะครับ แล้วก็พวงกุญแจดาบพิฆาตอสูรนะครับ มาแกะลุ้นลายกันด้วยนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์จาก Big One นะครับ มีจำหน่ายเฉพาะทาง 7-Eleven เท่านั้นนะครับ แล้วก็ทางออนไลน์นะครับ ก็คือแอป 7 นั่นเอง ซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับ เพิ่งได้มาทำคลิปรีวิวกัน ตอนนี้เหมือนของจะเริ่มหายากนะครับ ดูกระแสนี่ไม่ร้อนแรงเท่าไหร่ แต่ก็หายากแล้วนะครับ ก็มีขนมแถมด้วยนะครับ เป็นมัสเมโล่เคลือบน้ำตาลรสสตรอเบอรี่ ก็ไม่อร่อยเท่าไหร่นะครับ ขนมในชุดนี้ น่าจะเหมาะสำหรับเด็กๆกินมากกว่า นี่นะครับ เป็นเข็มกลัดให้เราเห็นลายกันเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นยาก ได้ทันจิโร่ เนซึโกะ อิโนสุเกะ เซนิสึนะครับ นี่ส่วนนี้ต้องมาแกะลุ้นกันหน่อย มี 12 แบบให้สะสมนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ก็เนื้อหา story เป็นภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับ ชิงโอ้ได้เคียวจูโร่และน้องชาย อันนี้ขนมนะครับ ก็เห็นในกลุ่มมีคนพยายามสะสมให้ครบทั้ง 12 แบบนี้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็หายากกว่าอย่างอื่นอยู่นะครับ ตัวของพวงกุญแจเนี่ย นี่นะครับ เคียวจูโร่และน้องชาย อันหนึ่งก่อน ครับโอ้ได้พระเอกของเราเลยนะครับ ทันจิโร่ เป็นพวงกุญแจนะครับ วงกลม ทำไมเป็นสีฟ้าก็ไม่รู้นะครับ ตั้งใจจะซื้อมาสัก4เหรียญนะครับ มาลุ้นลายสัก4เหรียญ แต่ว่าหาได้แค่2 ก็ราคาอยู่ที่ 25 บาทนะครับ รู้แล้วมันต้องแกะนี่เองนะครับ ว่าอยู่ทำไมมันสีฟ้า ปุ๊บ โอ้ สวยเลยนะครับ อีกอันหนึ่งทันจิโร่พระเอกของเรา ก็ของสะสมมาริกิก๊อกนี่ของผมเยอะน่าดูนะครับ ส่วนของดาบพิฆาตอสูร พวกโมเดล figure ก็ pre-order ไปหลายตัวนะครับ ที่ยังไม่มา ชึ่งนี่นะครับ 12 แบบขาดอีก 10 แบบนะครับ แล้วก็เข็มกลัด ก็มาติดตาม EP ต่อไปนะครับ ว่าเราจะหาอะไรเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรมารีวิว ก็สำหรับพื้นหลังของ EP นี้นะครับ ได้ภาพ character ของ2เสาหลักนะครับ ที่ถูกปล่อยออกมาหลังจบซีซั่น2 ภาคย่านเริงรมย์นะครับ อันนี้คือ character ของเสาหลักหมอกมุอิจิโร่โทคิโทแล้วก็เสาหลักความรักคันโรจิมิซึรินะครับตัวละครที่จะมีบทบาทสำคัญในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับซึ่งเป็นซีซั่นที่ 3 ก็สนุกน่าดูครับมีฉากปะทะกันระหว่างเสาหลักและก็2อสูรข้างขึ้นเลยนะครับจะได้เห็นฉากเปิดตัวของเสาหลักแห่งความรักมิซึริที่ถือว่าเป็นฉากระดับตำนานกันเลยทีเดียวนะครับต้องไปติดตามรับชมสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยอย่าลืมกดติดตามช่องล้วงรู้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับสวัสดีครับ